ในขั้นตอนนี้นะครับก็คือการที่เราจะนำรายการปรับปรุงนะครับ ผ่านไปยังบัญชีแยกประเภททั่วไปนะครับ เริ่มกันตั้งแต่ตัวแรกนะครับก็คือค่าเสื่อมราคาอาคาร เดบิตนะครับค่าเสื่อมราคาอาคารไม่เคยมีในบัญชีแยกประเภทนะครับดังนั้นจำเป็นจะต้องเปิดบัญชีแยกประเภทขึ้นมาใหม่นะครับ ด้านเดบิตนะครับ สองพันเก้าร้อยสิบหกจุดหกเจ็ด ต่อไปนะครับ ค่าเสื่อมราคาสะสมอาคาร ค่าเสื่อมราคาสะสมก็ไม่เคยมีนะครับเราก็จะต้องเปิดใหม่ อยู่ด้านเครดิตนะครับวันที่สามสิบเอ็ด สองพันเก้าร้อยสิบหกจุดหกเจ็ด เดบิตด้วยค่าเสื่อมราคาเครื่องใช้สำนักงาน ไม่เคยมีนะครับในบัญชีประเภทก็ต้องเปิดใหม่อีก ด้านเดบิต หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสามจุดสามสาม เครดิตด้วยค่าเสื่อมราคาสะสมเครื่องใช้สำนักงาน ไม่เคยมีนะครับเปิดใหม่ ด้านเครดิต หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสามจุดสามสาม ต่อไปนะครับเดบิตด้วยค่าสาธารณูปโภคห้าร้อยนะครับ เคยมีนะครับในสมุดบัญชีประเภทของเรานะครับค่าสาธารณูปโภคดังนั้นเราจึงนำไปที่บัญชีประเภทเดิมนะครับ วันที่สามสิบเอ็ด นะครับ ห้าร้อยนะครับ ต่อไปนะครับตัวสุดท้าย ค่าสาธารณูปโภคค้างจ่ายนะครับ ไม่เคยมีนะครับจำเป็นจะต้องเปิดใหม่ นะครับ อยู่ทางด้านเครดิตนะครับ ด้วยยอดห้าร้อย เรานำมาใส่ครบแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ควรจะต้องมาดูยอดคงเหลือนะครับ ของสมุดบัญชีแยกประเภทว่าหลังจากที่มีรายการปรับปรุงรายได้ค่าใช้จ่ายเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย มันมียอดคงเหลือ เหลือเท่าไหร่บ้างนะครับ เหลือเท่าเดิมหรือไม่ หรือมีการเปลี่ยนแปลงครับ เราเริ่มกันที่เงินสดก่อนนะครับ เงินสดไม่ได้มีผลกระทบกับรายการปรับปรุงนะครับ ดังนั้นจึงมียอดเท่าเดิมคือ สองล้านเก้าพันหกร้อยยี่สิบสี่ ครับ ลูกหนี้นะครับ ไม่มียอดคงเหลือนะครับ นายเจิมศักดิ์ ก็หมดไปนะครับ ลูกหนี้นายเจิมศักดิ์ไม่มียอดคงเหลือ สองฝั่งเท่ากันนะครับ ลูกหนี้นายเกษมก็มียอดเท่าเดิมนะครับ ก็คือ สองหมื่นสามพัน อาคารเท่าเดิม เจ็ดแสน เครื่องใช้สำนักงาน แปดหมื่น เท่าเดิมนะครับ เจ้าหนี้บริษัทปีนา แปดหมื่น เท่าเดิม เจ้าหนี้หจกปลายฝันนะครับ สองฝั่งนะครับ เท่ากันนะครับ ดังนั้นก็ ไม่มียอดคงเหลือนะครับ หมดไปเหมือนกันนะครับ ทุนเท่าเดิมนะครับ สองล้านเจ็ด ขายสินค้านะครับ มียอดรวมเท่าเดิมนะครับที่ แปดหมื่นสามพันหกร้อย นะครับ ส่วนลดจ่ายเท่าเดิม รับคืนเท่าเดิม ซื้อสินค้า ก็เท่าเดิมนะครับ ซึ่งซื้อสินค้านั้น มียอดคงเหลือนะครับ เท่ากับ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ค่าขนส่งเข้าเท่าเดิม ส่วนลดรับเท่าเดิม ส่งคืนเท่าเดิมนะครับ ซึ่งส่งคืนที่เท่าเดิมนี้ มียอดคงเหลือของบัญชีส่งคืนนะครับ เท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย นะครับ ค่าขนส่งออกเท่าเดิม ค่าสาธารณูปโภคนะครับ เปลี่ยนแปลงไปจาก หนึ่งพันห้าร้อย ปรับปรุงเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าร้อย นะครับ ดังนั้นจึงมียอดคงเหลือเท่ากับ สองพัน ครับ ค่าเสื่อมราคาอาคารนะครับ ก็เพิ่มเข้ามานะครับ ค่าเสื่อมราคาสะสมก็เพิ่มเข้ามา เครื่องใช้ก็เพิ่มเข้ามา และสะสมเครื่องใช้ก็เพิ่มเข้ามานะครับ ค่าสาธารณูปโภคค่าใช้จ่ายก็เพิ่มเข้ามานะครับ ทั้งหมดนี้ก็ แสดงยอดคงเหลือถูกต้องแล้วนะครับ